ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศในช่วงสำหรับในช่วงนี้สำหรับทางภาคเหนือกันนะครับผม โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับ พยากรณ์อากาศ ประจำภาคเหนือวันนี้ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ลักษณะอากาศทั่วไปของภาคเหนือพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงและหย่อมความและมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพอันเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกันครับผม โดยแยกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่างแบบย่อนะครับ แล้วก็ภาคเหนือเป็นรายจังหวัดทุกอำเภอครับผม สิบห้า จังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาดู อากาศบริเวณยอดดอยกันครับผมประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่คาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียส คาดการณ์ว่าจะมีฝนอยู่ประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับผมส่วนทางสถานีเกษตรหลวง อินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนอุณหภูมิ บริเวณพระตำหนัก ภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่คาดการณ์ว่าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามกับปริมาณฝนสะสมเมื่อวานนี้ของทาง ภาคเหนือกันครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ สามสิบสองจุด เก้า มิลลิเมตรที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมโดยภาพรวมของทางภาคเหนือมีฝนตกเมื่อวานนี้ก็อยู่ตามแนวชายแดนนะครับผมทั้งแนวชายแดนจังหวัดแถวประเทศเมียนมา แนวชายแดนที่ติดกับสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องเช่นจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของทาง ภาคเหนือแบบรายจังหวัดกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดลำพูนนะครับมีคำขวัญว่าพระธาตุเด่นพระรอดขลังลำลำไยดังกระเทียมดีประเพณีงามจามเทวีศรีศรีหริปุญชัยนะครับผมพระธาตุเด่นพระรอดขลังลำไยดังกระเทียมดีประเพณีงาม จามเทวีศรีหริปุญปุญชัยนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศเป็นรายจังหวัดของทางภาคเหนือ สิบห้า จังหวัดครับผมสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับทุกอำเภอวันนี้ของแม่ฮ่องสอนคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยครับผม ไล่มาตั้งแต่ปางมะพร้าอำเภอปาย อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวม แม่ละน้อยแม่เสลียงสบเมยนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับผมพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมคาดการณ์ว่าจังหวัดเชียงรายโดยภาพรวมมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องและก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอ แม่ฟ้าหลวง แม่จัน แม่สาย อำเภอเชียงแสนนะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ เช่นอำเภอแม่สวย อำเภอพาน ป่าแดด แม่ลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ เทิง เวียงชัย เชียงของ เวียงแก่น อำเภอดอยหลวง เวียงเชียงรุ้ง พญาเมงราย และอำเภอขุนตาล เป็นต้นครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่กันครับผม พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จังหวัดเชียงใหม่วันนี้โดยภาพรวมมีสภาวะอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอกัญญาณีวัฒนา อำเภอเสมิง แม่แจ่ม อำเภอแม่วาง อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด อำเภออมก๋อยนะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะมีจะไม่มีฝนตกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ เวียงแหง เชียงดาว แม่แตง อำเภอพร้าว ดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน แม่ริม สันทราย เมืองเชียงใหม่ หางดง สารภี สันกำแพง อำเภอสันปะตอง อำเภอดอยหล่อ และก็อำเภอดอยเต่าครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดู การพยากรณ์อากาศรายวันของทางภาคของจังหวัดลำพูนกันครับผม พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จังหวัดลำพูนวันนี้พบว่าสภาพโดยรวมมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอทุ่งช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง และก็อำเภอลี้นะครับ สองอำเภอครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ เช่นอำเภอบ้าน บ้านโฮ่ง อำเภอแม่ทา อำเภอเมืองลำพูน บ้านทิ ป่าซาง และอำเภอเวียงหนองล่องนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศประจำวันของจังหวัดลำปาง เมืองรถม้า วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยภาพรวมมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีเป็นพื้นที่ฝน ตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอ อำเภองาว อำเภอเมืองปาน อำเภอเถิง และอำเภอแม่พริกครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ เช่นวังเหนือ แจ้ห่ม อำเภอเมืองลำปาง แม่เมาะ แม่ทะ ห้างฉัตร เกาะคา เสริมงาม และอำเภอสบปราบนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบหก ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่ครับผม พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด จังหวัดแพร่อากาศโดยรวมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอเด่นชัยและอำเภอวังชิ้น ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม ได้แก่อำเภอสอง อำเภอล้องกวาง อำเภอหนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ สูงเม่น และอำเภอลองครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางจังหวัดน่านกันครับผม โดยจังหวัดน่านวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยสภาพภูมิอากาศโดยภาพรวมของจังหวัดน่าน พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอบ่อเกลือ อำเภอทุ่งช้าง สองแคว ท่าวังผา อำเภอเมืองน่าน และอำเภอบ้านหลวงนะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นนาหมื่น นาน้อย เวียงสา แม่จริม อำเภอสันติสุข อำเภอปัว อำเภอเชียงกลาง และอำเภอภูเพียงนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผม พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม อากาศเย็นในตอนเช้าครับ ของจังหวัดพะเยา คาดการณ์ว่าอำเภอที่มีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเมืองพะเยา อำเภอปง และอำเภอเชียงม่วนนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน ได้แก่อำเภอภูซาง อำเภอเชียงคำ อำเภอจุน อำเภอแม่ใจ อำเภอภูก้ามยาว และดอกคำใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผม พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จังหวัดตากวันนี้ภาพโดยรวมทั้งจังหวัดคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอท่าสองยาง แม่ระมาด สามเงา วังเจ้า พบพระ และอำเภออุ้มผางครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนได้แก่แม่สอด อำเภอเมืองตาก และอำเภอบ้านตากนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวาน พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของเพชรบูรณ์วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลาง ได้แก่อำเภอเขาค้อและอำเภอวังโป่งครับ ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ เช่นลมเก่า อำเภอน้ำหนาว ลมสัก เมืองเพชรบูรณ์ ชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดประมาณไว้ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาดูสภาวะพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชร เมืองกล้วยไข่ พบว่าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม มีฝน มีฝนเล็กน้อยในบางแห่งครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่โกสัมพีนคร คลองลาน ปางศิลาทองนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีไม่มีฝน ได้แก่อำเภอพานกระต่าย ลานกระบือ ไทรงาม อำเภอเมืองกำแพงเพชร อำเภอคลองขลุง ทรายทองวัฒนา อำเภอบึงสามัคคี และชานุวรลักษบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตร เมืองสารวันกันครับผม พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สำหรับภาพรวมของจังหวัดพิจิตรวันนี้มีฝนเล็กน้อยในบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอสากเหล็ก อำเภอเมืองพิจิตร วังไซพูน ทับค้อ ดงเจริญนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอวชิระบารมี สามงาม โพประทับช้าง บึงนาราง ตะพานหิน โพทะเล บางบุญนาค เป็นต้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เมืองลังสาดหวานวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอลับแล อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอพิชัย ตรอน ทองแสนขัน ท่าปลา น้ำปาด ฟากท่า และอำเภอบ้านโคกครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผม พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สุโขทัยวันนี้ก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้นไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก ศรีนคร ศรีสำโรง บ้านด่านลานหอย เมืองสุโขทัย คีรีมาศ และกงไกรลาศนะครับ ส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดที่ประมาณ สามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับ พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จังหวัดพิษณุโลกวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่นครไทย วังทอง เนินมะปราง อำเภอเมืองพิษณุโลก และบางกระทุ่มนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตก ได้แก่บางระกำ พรหมพิราม วัดโบสถ์ ชาตการนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ไม่แน่ใจว่าทุ่งบางระกำของจังหวัดพิษณุโลก และสุโขทัย น้ำเริ่มเริ่มลดลงหรือยังนะครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับยังอยู่ในบริเวณนั้นก็ช่วยส่งข่าวมาด้วยนะครับผม ส่งข่าวมาทางคอมเมนต์ได้เลยครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทุ่งบางระกำที่มีน้ำเอ่อล้นท่วมมากผิดปกติในปีนี้ได้ลดลงเรื่อยๆ หรือว่ายังอยู่คงเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งพ่อแม่พี่น้องแถวนั้นก็จะน่าน่าจะปรับตัวกันได้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงแรกๆก็อาจจะลำบาก มาก มากนะครับแต่ช่วงหลังมาก็น่าจะปรับตัวเนื่องจากมีหน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยเหลือและการสัญจรใน บริเวณน้ำท่วมขังนานๆก็อาจจะใช้เรือแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวมของทางภาคเหนือวันนี้ส่วนใหญ่ก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผมแล้วก็มีฝนเล็กน้อยเกือบทุกจังหวัดครับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือ ทางภาคเหนือนั้นได้ได้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับและวัน วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่สี่ก็จะมีความเย็นลงมาปกคลุมมากขึ้นนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงมากขึ้นครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมตัวด้วยนะครับผมโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บนดอยก็เตรียมตัวครับผม ต้อนรับฤดูหนาวนะครับใส่เสื้อหนาๆครับเพื่อรักษาและก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ในส่วนของภาคเหนือก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสวัสดีครับ